พูดถึงเรื่องของน้ำเนี่ยนะคะช่วงที่มีฝนตกลงมาหนักๆทางการเองก็จะต้องมีการแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบนะคะผ่านทางช่องทางต่างๆนะคะรวมถึง Facebook ด้วยเพราะว่าตอนนี้คนใช้ Facebook เยอะนะคะและล่าสุดช่วงค่ำค่ะของวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้โพสต์คลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ถูกระบุว่าเป็นเหตุการณ์พนังกั้นน้ำแม่กวง ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่มันพังเพราะถูกน้ำป่าซัดมวลน้ำจะถล่มหรือเข้าท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลสันทรายหลวงเป็นวงกว้างพี่น้องประชาชนยกของขึ้นสู่ที่สูงเนื่องจากพนังกั้นน้ำแม่น้ำกวงในเขตเทศบาลสันนาเมงมันขาด คลิปก็น่ากลัวข้อความที่เตือนออกมาก็โอ้โหคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะเอ๊ะต้องเก็บของแล้วหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะจากกระแสข่าวนี้กลับไปถามผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราค่ะยืนยันว่าเขื่อนมันก็ยังคงอยู่ในสภาพดีนะแถมรับน้ำได้อีกตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ นายเจนศักดิ์ลิมปิติผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราชี้แจงนะคะกรณีโพสต์แจ้งเตือนพนังกั้นน้ำแม่น้ำกวงมันพังทำให้น้ำจะไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่จริงๆแล้วเป็นพนังของฝายต้นแพ่งในตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายค่ะซึ่งจุดนี้เป็นฝายรับน้ำต่อเนื่องมาจากเขื่อนแม่กวงอีกทีภาพที่เห็นไม่ใช่เขื่อนแตกเอาง่ายๆดีกว่าเขื่อนแม่กวงไม่ได้แตกแต่เป็นพื้นที่ของฝายนะคะนอกจากนี้ค่ะเป็นพื้นที่ตำบลสันนาเมงจุดนี้จะเป็นพื้นที่รับน้ำเพราะว่าเขาเป็นพื้นที่ลุ่มอาจจะได้รับผลกระทบจากฝนที่มันตกหนักจากพายุศิลากู ถนนเชื่อมบ้านปากกล้วยและคอกหมูป่าเนี่ยขาดส่วนเขื่อนแม่กวงค่ะยืนยันนะคะสภาพมั่นคงแข็งแรงปริมาณน้ำตอนนี้พร่องไปหมดละเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฝนตกอีกก็จะคงยังรับน้ำได้อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะซึ่งหลังจากเกิดฝนตกโครงการหยุดการส่งน้ำตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ยืนยันว่ารับน้ำได้อีกนะคะ